ต่อแต่นี้ไป คอยตั้งใจฟัง นี่แหละหลัก ปฏิบัติพุทธศาสนาต้องแน่นอนจับตัววางตายอย่างนี้ไม่เลอะเลือนเหลวไหล แต่ว่าจะไปทางนี้ต้องหยุด ทางธรรม เริ่มต้นต้องหยุดตั้งแต่ต้นจนกระทั่งพระอรหันต์ ถ้าไม่หยุดแล้วก็ไปไม่ได้ชัดทีเดียว แปลกไหมล่ะ ไปทางโลกเขาต้องไปกันปราดเปรียวว่องไวคล่องแคล่ว ต้องเล่าเรียนกันมากมาย จนกระทั่งรู้เท่าทันเหลี่ยมคูผู้คนตลอดสาย จึงจะปกครองโลกให้รุ่งเรืองเจริญได้ แต่ว่าไปทางธรรมนี่แปลกหยุดเท่านั้นแหละไปได้หยุดอันเดียวเท่านั้น เรื่องนี้ พูดเอาเองหรือมีตำรับตำราอย่างไร มีตำรับตำรา เมื่อครั้ง พระบรมศาสดามีพระชนอยู่ ในเมืองสาวัตถี มีพราหมณ์ปโรหิตพระนางพรามณี เป็นปโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล คลอดบุตรเอามาคนหนึ่ง เวลาคลอดออกมาแล้วกลางคืน สตราอาวุธในบ้านมันลุกเป็นไฟไปหมด พ่อเป็นพราหมณ์เฒ่าด้วยเป็นครูเป็นเป็นพราหมณ์ครูพระเจ้าแผ่นดินด้วย กนกตกใจนี่มันเรื่องอะไรกัน ตรวจโหราพุทธาเท่าสำหรับตำราดูโอ้ลูกชายเราเกิดมานี่จะเป็นคนร้าย <coughs> จะเป็นโจรร้ายจะฆ่ามนุษย์มากมายรู้ทีเดียวด้วยตำราของเขา มีโอกาสไปทูลพระเจ้าพระเสนทิโกศลพระพุทธเจ้าข้าลูกของข้าพระพุทธเจ้าคลอดออกมาจะต้องเป็นคนฆ่ามนุษย์ซะแล้วจะฆ่ามนุษย์มากด้วย จะควรเอาไว้หรือจะปลงพระชนซะเป็นจะปลงชีวิตซะเป็นประการใดขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาข้าพระพุทธเจ้าขอมอบมอบถวายชีวิตแด่พระองค์ บุตรของข้าพระพุทธเจ้า ฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศลก็คิดว่า ไอ้เด็กเล็กนิดเดียวมันจะเป็นอะไรแต่ว่าเกรงใจพราหมณ์เคารพพราหมณ์นับถือพราหมณ์ด้วย เพื่อจะเอาอกเอาใจพราหมณ์ด้วยพอรู้เหมือนกันพราหมณ์พูดแล้วไม่ค่อยจะผิด ก็ตะกิดตะขวงใจอยู่เหมือนกันเอาไว้เอาไว้เอาไว้ดูก่อนเถอะแกท่านพราหมณ์ แต่ว่าเมื่อมันเด็กคนเดียวหรอกเมื่อเปลี่ยนแปลงไปยังไงเราจะฆ่าเมื่อไรมันก็ฆ่าได้ มันจะไปไหนเราปกครองทั้งประเทศ พูดให้พราหมณ์ใจดีซะหน่อย พราหมณ์ก็ตามพระทัยเอาไว้ โตขึ้น โตขึ้น เมื่อพราหมณ์รู้ว่าไอ้นี่มันจะฆ่าคนเบียดเบียนสัตว์มากนักมันจะทำยังไง เปลี่ยนเอ่อให้ชื่อซะ ให้ชื่อว่าไอหิงสกุมารกุมารไม่เบียดเบียนใคร <laughs> ชื่อไอหิงสกุมารกุมารไม่เบียดเบียนใครแล้วจริงอย่างนั้นด้วย ตั้งแต่เล็กมามันดีนักดีหนาที่เดียวพ่อแม่ก็รักใครพระเจ้าประเสนทิโกศลก็รักใคร เราเรียนวิชาความรู้ในเม <coughs> ใน ในในทางราชการในทางบ้านเมืองเขานะ่ะไม่แพ้ใคร ปัญญาดีเฉลียวฉลาดว่องไว เรียนเรียนสตราอาวุธ เรียนมวย ไม่แพ้ใครเฉลียวฉลาดดีนัก เมื่อได้วิชาสมควรแล้ว ก็ต่อไป จะต้องเป็นคนใช้ของพระราชา เพราะพ่อเป็นปโรหิตของพระราชาอยู่แล้วต้องไปเรียนวิชาให้สูง เรียกว่าวิชาปกครองแผ่นดินปกครองประเทศ ส่งไปเรียนที่สาปาโมกขอาจารย์ ที่สาปาโมกขอาจารย์นั้นมีลูกศิษย์ถึงห้าร้อย พราหมณ์ปโรหิตผู้นี้ เมื่อส่งลูกไปเรียนเช่นนั้นก็มอบให้พระกติสาปาโมกขอาจารย์ ติสาปาโมกขอาจารย์ได้ได้ได้รับมอบอหิงสกุมารไว้ก็สอน เป็นอันดิบอันดียังยังกับลูกยังกับเต้า ได้ได้ใกล้เคียงอหิงสกุมารอหิงสกุมารฉลาด ทะเลาะดีนักทีเดียว เข้าใกล้ครูแล้วก็ทุกอย่าง ทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจหาติไม่ได้ ทะเลาะดีนัก อาจารย์รักใครเรียนวิชาก็ไม่แพ้ใครเฉลียวฉลาดทุกอย่าง กำลังร่างกายก็ดี สวยงามก็สวยงาม แปลว่าอาจารย์หลงทั้งห้าร้อยคนรักอหิงสกุมารมากใครๆลูกศิษย์ทั้งสี่ร้อยเก้าสิบเก้าไม่ได้การถ้าเราไม่ฆ่าอหิงสกุมารแล้วพวกเราโง่ไม่ขึ้นละ มันกดหัวเราหมด เราจะต้องฆ่ามันต้องไว้ไม่ได้ คนโน้นบ้างคนนี้บ้างช่วยกัน หาเรื่องใส่เจ้า ยั่วเจ้าบ้างเย้าเจ้ามั่งพอเจ้าเกะกะเข้าฟ้องอาจารย์พอเจ้าเกะกะเข้าฟ้องอาจารย์หาว่าเกะกะ นักเข้าแล้วก็มันมากเรื่องนักเข้าอาจารย์เห็นด้วยว่ามันดีแต่ต่อหน้าเราตอนนั้นพ้นเราไปแล้วมันข่มเหงเขาอย่างนี้รุกรานเขาอย่างนี้แท้แต่จริงมันมันไปแย่เข้ามัน มันเอ่อมันปั่นขึ้นมันปลุกขึ้นมันแก้ไขให้ชั่วน่ะ มันก็ฟ้องอาจารย์อยู่เสมอมันหนาหูเขาแล้ว ลงท้ายจนกระทั่ง ไอ้ลูกศิษย์คนนี้เอาไว้ไม่ได้ เดือดร้อนนัก มันก็พร้อมกันลูกศิษย์ตอนนั้นมันก็ทูลเรียนเรียนต่ออาจารย์ ให้เอาไว้ไม่ได้ เมื่อเอาไว้ไม่ได้ <coughs> อาจารย์ก็จะต้องฆ่า อาจารย์ฆ่าจะทำไงฆ่าลูกศิษย์เสียชื่อสิทธิสาปาโมกขอาจารย์ ลูกศิษย์เอ่อเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะมากมาย แล้วพวกเรานั้นเป็นกษัตริย์ก็มากไปเรียนวิชานะ ถ้าว่าฆ่าลูกศิษย์แล้วก็เสียชื่อครูทีเดียว จะทำยังไงล่ะ ฆ่าทางอ้อม เรียนวิชาไป พอถึงวิชาบทหนึ่ง ปิดหน้าสมุดทีเดียว ปิดหน้าปึ้งหน้าตำราปิด ลูกศิษย์ก็ถามทำไมถึงปิดท่านอาจารย์ผมจะศึกษาต่อไป ไม่ได้แล้วแกเรื่องนี้ ตรงนี้แล้วก็ มันเป็นวิชา เรียนเข้าแล้วเมื่อสำเร็จแล้วแล้วก็ มันเป็นเจ้าโลกใช่ไหมแก ถ้าจะเรียนกันจริงๆในวิชานี้แล้วก็ ต้องเอานิ้วมือมนุษย์องคุลีมนุษย์องคุลีของมนุษย์มาพันองคุลี จึงจะเรียนได้ นี่จะจะหาอุบายฆ่าลูกศิษย์แล้วนะ พันองคุลีเนี่ยจึงจะเรียนได้ ลูกศิษย์ก็หมดท่า ต้องหยุด พอพูดกัน ยังไงท่านจะหา องคุลีมาสักพันองคุลีได้ไหมล่ะ พอพูดกันจะต้องเราจะต้องได้มันต้องฆ่ามนุษย์กัน ฆ่ามนุษย์ ไปฆ่าไปมันไม่ทันถึงพันหรอก มนุษย์คนใดคนหนึ่งก็จะฆ่าตัวซะมั่งมันจะเอาไว้ทำไม มนุษย์มันมากด้วยกันนี่ พอเขาสำเร็จแน่ อาจารย์นึกว่าไอ้นี่ต้องเขาต้องถูกถูกฆ่าแน่เราไม่ต้องฆ่าแล้ว ใช้มือคนอื่นฆ่าเถอะ นี่เหลี่ยมของครูฆ่าลูกศิษย์ <coughs> ไอ้หิงสกุมารนะคอตก เราเกิดมาเป็นในสกุลพราหมณ์ เป็นครูสอนเขามาบาปกรรมไม่ได้ทำเลยมีศีลบริสุทธิ์ตลอดมาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงบัดนี้ ความชั่วนิดหน่อยไม่ได้กระทำ คราวนี้เรามาเรียนวิชาคราวนี้จะต้องฆ่ามนุษย์ซะแล้ว เขาไม่ฆ่ามนุษย์วิชาเราก็ไม่สำเร็จ ก็ พูดกับอาจารย์ตกลง ถ้าจะต้องฆ่ามนุษย์ก็ <coughs> ได้นิ้วมือมาพันได้องคุลีมาพันหนึ่งจึงจะเรียนสำเร็จ ตกลงรับปากท่านอาจารย์ ร้องไห้เสียใจเศร้าเศร้าโศกเสียใจต้องเป็นคน <coughs> ลามกเลวทรามฆ่ามนุษย์ละ เป็นคนใจบาปหยาบช้าฆ่ามนุษย์ละ พอเสียอกเสียใจร้องไห้ที่ไรรำพันนัก ถึงอย่างไร ถ้าว่าไม่เอานิ้วมือมาให้อาจารย์พันหนึ่งไม่เอาไม่เอาองคุลีของมนุษย์มาให้อาจารย์พันหนึ่งท่านก็ไม่บอกวิชาสำเร็จให้เราเมื่อเราเรียนวิชาไม่สำเร็จเราก็เป็นคนชั้นสูงไม่ได้ เป็นเจ้าโลกไม่ได้ ต้องเรียนวิชาสำเร็จจึงเป็นเจ้าโลกได้ เพราะฉะนั้นการเรียนวิชาใดๆเราจะต้องใช้วิชานั้นๆได้นะเอาเรียนไม่ <coughs> ใช้วิชานั้นๆไม่ได้แล้วก็จะเรียนทำไมเสียเวลาเปล่าๆเสียเข้าสุข ต้องเรียนวิชาไหนต้องใช้วิชานั้นได้ละเอาละพึ่งได้เอาละนั่นแหละ วิชานั้นใช้ได้ เหมือนอย่างเราเรียนเราเรียนวิชาวันนี้ <coughs> เราจะต้องเรียนจริงทำจริงต้องพึ่งวิชาที่เราเรียนนี่แหละให้ได้ให้ศักดิ์สิทธิ์ทีเดียว ครูใช้ได้อย่างไงเราจะใช้ได้เหมือนครูอย่างนี้เรียกว่าคนมีปัญญาเรียกว่าคนฉลาด เหมือนองคุลิมาลโจร <coughs> เมื่อเวลาอหิงสกุมาร ตกลงต้องเรียนแน่ ก็รับอาจารย์ว่าเอ้า ผมจะยอมเรียนยอมหาองคุลีมนุษย์ให้พันหนึ่ง <coughs> อาจารย์ก็ส่งฟ้าปืนให้ดาบเล่มสนัดเจ้านี่เอาไป ท่านนั้นท่านองคุลิมานท่านอาหิงท่านอหิงสกุมารนั่นก็อยากรั้งตั้งท่าเจียว เจอออกจากอาจารย์แล้วก็เจอมันหาเครื่องร้อยเครื่องอะไรไปเสร็จเจ้าติดตัวไป เครื่องแทงนิ้วเครื่องอะไรไปเสร็จเจ้า พอออกจากท่านอาจารย์ก็พบใครก็ช่างเถอะเปรี้ยคอขาดเปรี้ยแขนขาดขาดครึ่งตัวตัดเอาองคุลีไปองคุลีหนึ่งองคุลีหนึ่งองคุลีหนึ่งใครขวางไม่ได้พบไม่ได้ไม่ว่าคนไหนทีเดียวไม่ว่ามนุษย์คนใดไม่ว่าตรงชั้นสูงชั้นกลางชั้นต่ำรูดหมด ฆ่าซะจนกระทั่งเล่าลือจนกระทั่ง ระบือลือเรื่องไปว่า ในเมืองสาวัตถีนั่น มีโจรมีมีโจรสำคัญคือองคุลิมาลโจร ไอ้ที่เรียกว่าองคุลิมาลโจรนะเพราะนิ้วได้มาแล้วร้อยเข้าตาแข้งแล้วคล้องคอไปตาแข้งแล้วก็คล้องคอไปนับเรื่อยนับนิ้วเรื่อยไปมันจะได้พบกว่าจะครบพัน ได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแล้ว เรื่องถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้านิ้วเรื่องถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล ให้กรีธาทัพยกทัพไปปราบองคุลิมาลโจร ธรรมเนียมกษัตริย์ของโบราณเรานะ่ะ เมื่อกษัตริย์ต่อกษัตริย์ไปพบกันต้องรำทวนกัน กษัตริย์กษัตริย์ต่อกษัตริย์ด้วยกัน ต้องรำกระบี่รำทวนกันต้องฟาดฟันกันเองใครดีก็ดีไปใครไม่ดีก็ขอขาดไปไม่ใช่ใช้ทหารรบก็เหมือนธรรมดาในโลกในในบัดนี้นะ เมื่อเมื่อไปเจอจะปางเขาแล้วกษัตริย์ต้องรำทวนเองทั้งนั้น เอาฝีมือกษัตริย์ทั้งนั้นเอาฝีมือตัวเองทั้งนั้น พระเจ้าเสนทิโกศลก็ท้อพระทัยเอ๊ะ นี่เราไปปราบองคุลิมาและโจรคราวนี้จะต้องไปรำกระบี่กับมัน ต้องไปรำทวนกับมัน เมื่อมันเกิดมาสตราอาวุธมันก็ลุกเป็นฟืนเป็นไฟ ไอ้เราไม่มีอัศจรรย์เหมือนอย่างกับมันนี่ เมื่อไปรำทวนเขาแล้วคอเราจะขาดหรือคอมันจะคอมันจะขาดเราก็ยังไม่รู้ไม่แน่พระทัย ก็ท้อพระทัยยกทัพ รุ่งเช้าจะลกยกทัพไปคิดว่าเมื่อยกทัพไปแล้วไม่ตรงไปทีเดียวเราไปพัก ในวิหารเชตวันไปพักที่ไกลอาคังวิหารเชตวันก่อนไปทูลพุทธเจ้าซะก่อน นาง พรามณีผู้เป็นมารดาพอรู้ว่าพระเจ้าประเสนที่โกศลจะยกทัพว่าเราจะล่วงหน้าไปซะก่อน จะไปบอกลูกชายเราซะก่อนให้หนีไปเสียไม่ไม่ฉะนั้นพระเจ้าประเสนที่โกศลจะฆ่าเสีย พระพุทธเจ้ารู้ นางพรามณีไป อังคุลิมาอังคุลิมาลโจรเห็นเขาก็ฆ่านางพรามณีซะฆ่าแม่ซะเอานิ้วซะอีกถึงจะเป็นแม่เป็นพ่อไม่เข้าใจแล้วใกล้แล้วก็เป็นฆ่าทีเดียวก็จะเอานิ้วแกมุ่งเรียนวิชาเท่านั้นก็ไม่ได้มุ่งอะไรแล้ว พระพุทธเจ้าก็รู้ อังคุลิมาลโจรนี่เป็นอสีติมหาสาวกองค์สุดท้ายของเรา ถ้าหากว่าฆ่ามารดาซะแล้วเป็นอภัพสัตว์ไม่ได้มรรคผลชาตินี้ เราขาดอัครสาวกไป ไม่ครบแปดสิบ ได้เจ็ดสิบเก้าเท่านั้น เราจำเป็นหน้าที่จะต้องไป ไปทรมานอังคุมาอังคุลิมาลโจร ต่อส่งด้วยพยานศาสตร์ศาสตร์ช้าก็เสด็จก่อนไกลๆทั้งหมด อังคุลิมาไปถึงอังคุลิมาลโจรอังคุลิมาลโจรพอเห็นเข้าเท่านั้นแหละ ว้ายนิ้วนี้มันงามจริงวิชาเราเป็นเจ้าโลกแน่ สำเร็จแน่เจ้านิ้วนี้พอเห็นพอเห็นพระพระบรมศาสดาก็ทั้งพระรูปทั้งพระรัศมีทั้งงดทั้งงามทุกสิ่งดูไม่เบื่อน่าเลื่อมใสน่าไหว้น่าบูชาทั้งนั้น ก็คาดว่าสำเร็จแน่ ก็คาดว่าสำเร็จแน่ก็ลู่ใส่ทีเดียวคว้าฟ้าฟื้นได้ลู่ใส่ พอลู่ใส่ปลายเข้าฟัน พอปลายเข้าฟันแล้วพรืดห่างเอาไปยี่สิบสามสิบวา เอาละสิคนนี้ห่างเอาไปซะแล้ว วิ่งอีกเอาคุณมาละโจรออกถึกถึกถึกไปได้รอละจีเจ้า จีก็โจรฟันโจรฟันพรืดไปอีกห่างก็สี่สิบห้าสิบวา ไปไปใหญ่ไปอีกห่างหนักขึ้นทุกที ถ้าวิ่งหนักเข้าหนักเข้าใกล้จะทันวิ่งช้าๆแล้วดูจะใกล้จะทันละพอใกล้จะทันพอจะฟันละพรืดห่างไปสักนั้นอีกแล้ว เท่าไรเท่าไรก็ฟันไม่ได้ ฟันไม่สำเร็จ พอฟันจนกระทั่งหืดขึ้นคอเหนื่อยเต็มที พอเหนื่อยเต็มทีก็ทำไง คิดว่า นี่เขาเป็นเจ้าโลกก่อนเรา เราไม่ใช่เจ้าโลกแน่เห็นจะเป็นไม่ได้บุญไม่เท่าไม่เท่าทันเขาแล้วท้อในใจพอท้อใจใจมันก็ลดมันก็หมดทิฏฐิมานะ มันก็ยอมจำนนพระองค์เมื่อยอมจำนนพระองค์ก็เปล่งวาจาว่าสมณะหยุดสมณะหยุด พระองค์ทรงเหลียวพระพักตร์มาสมณะหยุดแล้วท่านไม่หยุดแน่คำว่าหยุดอันนี้แหละถูกตั้งแต่ต้นจนเป็นพระอรหันต์ คำว่าหยุดอย่างนี้คำเดียวตอนนี้หยุดถูกทางสมณะตั้งแต่ต้นจนพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นตัวศาสนาแท้ๆใช่คำว่าหยุดอันนี้แหละ เพราะฉะนั้นต้องเอาใจหยุด ศูนย์กลางดวงธรรมธรรมการมนุษย์หยุดทีเดียวนั่นแหละหยุดนั่นแหละถูกเป้าหมายใจดำถูกโอวาทของพระบรมศาสดาถ้าไม่หยุดแล้วก็จะปฏิบัติศาสนาไปสักสี่สิบห้าสิบปีก็ช่าง ที่สุดจะมีอายุสัก ร้อยกว่าร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ ปฏิบัติไปสักร้อยปี เอาใจหยุดไม่ได้คงสูงไม่หยุดเข้าสู่เข้าศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้การมนุษย์ไม่ได้ไม่ถูกศาสนาสักทีหนึ่ง ต่อเมื่อใดหยุดได้แล้วก็ถูกศาสนาทีเดียว ถูกพระโอษฐ์ของพระศาสดาทีเดียวให้จำให้แม่นนะแง่นี้นะ เราเราที่ที่ปฏิบัติมาแล้วนี่มันยังไม่ถูกนะ เข้าร่องรอยศาสนามันยังไม่ถูกวันนี้เราจะเข้าร่องรอยพระศาสนาจะเรียนสมถะ จะทำใจให้หยุดละจะเข้าช่องนั้น วิธีทำใจหยุดดังแสดงแล้วนั้นนะ ถ้าหยุดแล้วแล้วก็ถึงพระอรหันต์ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งพระอรหันต์ทีเดียวนี่แหละทางไปของพระพุทธศาสนาองคุลิมาลโจร เมื่อหยุดพระองค์ก็ทรงแก้ไข แสดงธรรมะ พระองค์องคุลิมาลโจรก็ได้สำเร็จมรรคผลพระองค์ก็นำออกมาบวชทีเดียว นำเอามาไว้ในวิหารเชตวัน เวลาเช้า เจ้าเสนโกศลกรีธาทัพไปพัก ยกทัพไปใกล้วิหารเชตวันพักอยู่ข้างนอกวิหาร โตเข้าไปในวิหารไปทูลถามพระบรมศาสดาไปเฝ้าพระบรมศาสดา ว่าข้าพระพุทธเจ้าจะต้องอำลาไปทรมานไปปราบองค์องคุลิมาลโจร ไปทูลพระพระบรมศาสดาพระบรมศาสดาเรียกองคุลิมาลโจรมาบวชแล้ว ให้ออกมาพอออกมาก็นี่เลย พระองค์จะทรงไปปราบองคุลิมาลโจรคนนี้ใช่ไหม พระเจ้าประเสนที่โกศลพอเห็นก็เลยหัวเราะกากตีปีกเจ้านี่แหละพระพุทธเจ้าข้าตีปีกชอบอกชอบใจไม่ต้องไปปราบพระองค์ปราบมาซะแล้ว ทำไมก็กลัวชีวิตอยู่เหมือนกัน เหตุนั้น นี่เป็นเป็น เป็นนัยยะที่พระองค์ทรงอธิบายรับสั่งให้นายคำเดียวตั้งแต่ต้นจนพระอรหันต์เดียวนะ จำไว้มั่นนะไม่ใช่ไม่ใช่คำลอยๆคำมีหลักฐานอย่างนี้ จำไว้แม่นนะ